สวัสดีครับ พบกับช่องกินไปด้วยกันกับลูกอีสานเหนือนะครับ นี้ก็จะมาอัปเดตร้านข้าวมันไก่นะครับ เข้ามาจากแยกอำเภอสามชัยนะครับ เข้ามา 2 กิโลนะครับ ทางไปหนองกุงน้อยนะครับ จะมีร้านข้าวมันไก่ครัวบ้านสวนครับ เข้ามาจะอยู่ซ้ายมือนะครับ แล้วเข้าไปดูในร้านกันนะครับ บรรยากาศก็ลมเย็นมากนะครับ นี่มาจากทางสามชัยนะครับ มีร้านอัดฉีดด้วยนะครับ ถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ทางจะไปหนองกุงน้อยนะครับ บรรยากาศก็ ลมเย็นดีครับร่มรื่นดี มีต้นไม้ดอกไม้ปลูกเต็มเลย ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็เข้ามานั่งกินได้นะครับ ครัวบ้านสวนแอดสามชัยนะครับ ร้านก็ร่มรื่นครับ ลมพัดตลอดครับ อากาศดี มีเมนู ไก่ต้มไก่ทอดนะครับข้าวมันไก่รวม จะทำเมนูอีกเมนูหนึ่งครับ ข้าวมันไก่แซ่บนะครับ เดี๋ยวไป ติดตามกัน ว่ามันจะน่ากินแค่ไหน วันนี้ไก่ต้มก็หมดแล้วครับ เหลือแต่ไก่ทอดนะครับ ลมเย็นมาก ลมพัดตลอดนะ เข้ามาถ่ายรูปได้นะครับ หรือว่าจะเอารถมาล้างก็แวะมากินข้าวมันไก่ก็ได้นะครับ รับประกันความสะอาดนะครับ ดอกไม้ก็เริ่มโตแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดเมนูเพิ่มเติมกันดีกว่าครับ ข้าวมันไก่แซ่บ รอชมกันนะครับ โอเคครับเราก็จะมาทำ ข้าวมันไก่แซ่บกันนะครับ ดัดแปลงนะครับ เอาไก่ทอดที่เราทอดไว้นะครับ มาทำเป็นข้าวมันไก่แซ่บมาดูกันครับ ง่ายๆเลย ผงนัวนะครับ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ข้าวคั่ว ก็พริกป่น ก็น้ำปลา
อืม
แล้วก็บีบมะนาวใส่ครับ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยสั่งได้นะครับ ก็หอม ใส่หอมแขกลงไป แล้วก็คนก่อนนะครับ แค่กลิ่นก็น้ำลายสอปากแล้วอ่ะ ดูนะครับ แล้วก็ผักชีไปเรื่อยต้นหอมนะครับ
สั่น
ใส่ลงไปเลย มันก็จะออกคล้ายๆเหมือน อะไรลาบอะครับ นี่ครับทีเด็ดเรา เอาไก่ลงไปแล้วครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็มาใส่จานนะครับ จานที่เราจัดเตรียมไว้นะครับ ใส่ถาด เพียงเท่านี้ครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ มีน้ำซุปให้ด้วยนะครับ น้ำซุปอยู่ในนี้ สวยงามมาก เราไปชิมกันนะครับ ข้าวมันไก่แซ่บแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาชิมกัน ดูน่ากินมาก กินกับข้าวมันไก่เนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่ลงตัวกันมากเลยครับ มีน้ำซุปให้ซดด้วยนะครับ ไก่ก็นุ่มมากครับ มีความเผ็ดความเปรี้ยวนะครับ รสชาติแบบลงตัว ลมก็เย็น ลมพัดตลอดเลยครับ บรรยากาศดี ใครไม่ชอบกินเปรี้ยวกินเผ็ด สั่งได้นะครับ ตากล้องกินน้ำลายเอือกๆนะครับ คำใหญ่ๆสักคำนะครับ เหลือให้ไว้ตากล้องชิม สุดมาก อร่อยมาก โอเคครับ แล้วเดี๋ยวให้ตากล้องกิน ก็ฝากร้านข้าวมันไก่โบราณด้วยครับ เข้ามาจากแยกสามชัย2 กิโลนะครับ ทางไปหนองกรุงน้อยนะ เข้ามาอยู่ซ้ายมือนะครับ มีร้านอัดฉีดด้วย แล้วก็มีอาหารด้วยนะครับ อันนี้เป็นเมนูใหม่นะครับ ดัดแปลงเอาจากไก่กรอบนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ